เรื่องการแก้ไขปัญหาฝุ่นละอองพิษที่เป็น PM 2.5 กันต่อค่ะ โดยศูนย์อำนวยการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองจังหวัดเชียงใหม่ ประชุมติดตามความคืบหน้าการดำเนินงานพร้อมติดตามสถานการณ์ ที่ห้องปฏิบัติการศูนย์อำนวยการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองจังหวัดเชียงใหม่ องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ นายศิวกรบัวป้อง รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ เป็นประธานการประชุม คณะกรรมการศูนย์อำนวยการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่า หมอกควันและฝุ่นละอองจังหวัดเชียงใหม่ เพื่อติดตามสถานการณ์ และดำเนินงานของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา รวมถึงเตรียมความพร้อมรับมือกับสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นโดยมีส่วนราชการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมการประชุม
สำนักงานสิ่งแวดล้อมและควบคุมมลพิษที่ 1 ได้คาดการณ์การสะสมของฝุ่นละออง PM 2.5 ในภาพรวม คาดว่าจะยังอยู่ในระดับที่ดี อย่างไรก็ตามค่ะศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือระบุว่าในช่วงนี้อัตราการระบายอากาศไม่ค่อยดี จากนี้ไปค่ะจะเป็นช่วงที่ค่าฝุ่น PM 2.5 อาจจะเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะในห้วงของเดือนมีนาคมเป็นต้นไป ทางด้านของรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ได้เน้นย้ำเจ้าหน้าที่พื้นที่ที่ปฏิบัติภารกิจอยู่หน้างาน ปฏิบัติงานอย่างเต็มที่ โดยยึดหลักความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่เป็นสำคัญสำหรับจุดไหนที่เกิดจุดความร้อนซ้ำๆให้หน่วยงานในพื้นที่วิเคราะห์ปัญหาและรายงานมายังจังหวัด เพื่อบูรณาการหาแนวทางการแก้ไขปัญหาร่วมกันต่อไปค่ะ